สวัสดีค่ะ นี่ป้าเดือนเสียนไปตลาดนัดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันที่ สามแล้วติเนาะป้าเดือนก็ลืมเบิ่งวันที่วันทางพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ ป้าเดือนสิไปตลาดนัดสิไปส่งอั่น กระเป๋าให้อั่นบ่าวสอน อันคุณอันนั้น คุณปอยเต้กับคุณนั่น บางยาซีนยังบ่ทันได้อั่น ส่งที่อยู่มาให้ป้าเดือนอยู่เพิ่นว่าเพิ่นให้ส่งให้ปอยเต้ว่านะ ป้าเดือนก็เลยสิอั่นออกไปส่งให้บ่าวสอนก่อนได้ที่อยู่อั่นเขาเจ้ามา แน่นอนป้าเดือนเดี๋ยวค่อยสิอั่น ให้เพิ่นไปแอด เฟซบุ๊ก ป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนจั่งค่อยสิส่งอั่นให้อีก อันนี้ป้าดง หลีกรถเพิ่นก่อน อันนี้ป้าเดือนก็จั่งค่อยสิส่งให้เพิ่น จั่งค่อยสิส่งให้อั่น ปอยเต้ใหม่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ส่งให้บ่าวสอนเนาะ เขาเจ้าหาเสียง ป้ายอั่นเสาไฟอยู่กรุงเทพเสาใดเทิงต้นไม้มีตั้งแต่หม้องหาเสียง มีแต่เพิ่นมาติดป้ายไว้ โอ๊ยย่างมาส่ำนี้ก็เซาพี่น้องเอ้ยเทิงเว้าเทิงเซา หลีกทางรถก่อนรถสิเหยียบหัวเอา อันนี้ทางซอยอีกซอยหนึ่งโอ้ดอกไม้งามคัก เดี๋ยวออกมาอีกทางหนึ่งป้าเดือนสิเห็น พาเลาะซอยอีกเนาะค่ะเนาะให้ขากลับก่อน อันนี้ป้าเดือนสิไปส่ง กระเป๋าเพราะว่าหลังกระทรวงการคลังเขาส่งแค่อั่น เช้าไปหาเที่ยงเขาก็เลิกแล้ว เมื่อวานนี้สั่วสิได้ที่อยู่มา ป้าเดือนสิย่างไปซื้อยาให้อั่น เจ้านายป้าเดือนนำ ป้าเดือนสิไปส่งกระเป๋า ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำ บรรยากาศ อันนั้นทางเข้าไปตลาดนัดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าป้าเดือนสิไปทางพี้ดอกป้าเดือนสิไปซื้อยาก่อนค่อยสิเข้าตลาดนัด เขาเฮ็ดอิหยังมาบัดนี้เนาะ อันนี้เขาเจ้าอั่นเฮ็ดอั่นสร้าง ก่อสร้าง ก่อสร้างอัน กระทรวงทรัพย์เนาะค่ะเนาะยังบ่ทันแล้ว โอ้ยแดดร้อนๆป้าเดือนลืมเอาหมวกมา ลืมเอาหมวกมามื้อนี้แม่ฟ้าว เบิ่งบรรยากาศแดดร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย รถไล่กันมา ว่าสิหลีกรถ ซอยนี้บัดมาเจอ รถหลายช่วงนี้ตลาดนัดรถเลยหลายเนาะ โอ้ย ย่างตะคุกตะคักป้าเดือนก็สิย่างบ่นั่น บ่ได้ขี่รถ ถ่ายคลิปออกให้พี่น้องเราเห็นนำ เลยบ่ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์วิน มาตลาดเนาะค่ะเนาะพู้นออกไปทางพู้นกัน ออกไปทางพู้นก็ย่างไปทางพู้นมันก็ใกล้กระทรวงเด้อค่ะเด้อหน้ากระทรวง ป้าเดือนเลยย่างแอบๆมาทางพี้ ร้อนร้อน เข้ามาซอยนี้แล้วพี่น้อง สิไปซื้อยาให้เพิ่น นี่อีกซอยหนึ่งอีกซอยนี้ก็ไปทางพู้น ออกไปทางเซเว่นหม้องโค้งไปพู้นก็ไปหาหม้องหม้องป้าเดือนอยู่ โค้งไปได้หลายซอยเนาะค่ะเนาะซอยกว้างกว้างเบิ่งแหน่ ซอยแต่ละซอยกว้างคัก เอ้าเบิ่งนก ให้เบิ่งนกพี่น้องเลยไปใกล้ได้สิบินหนีนกตัวใหญ่ใหญ่ นกตัวนี้สิหลายปีแล้วล่ะเบิ่งทรงคือเฒ่าแล้วล่ะ เบิ่งเขามาหากิน เอากระรอกกระรอกตัวน้อยๆหนึ่งไต่อยู่ง่อมๆอยู่น่ะ ไต่อยู่เสาไฟ อยู่นี่กระรอกหลายหลาย หม้องป้าเดือนอยู่ก็กระรอกหลาย เบิ่งนกหากินอิหยังน่ะพี่น้อง ไปเดินไปไกลเขาก็สิหนีอีกล่ะ เขาไต่ง่อมๆอยู่ นก เอาเอาแม่นตัวเดียวสองตัวพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยมีสองตัว นกกินข้าว เพิ่นเอาข้าวมาวางให้นกกินเนาะ เอาข้าวมาวางไว้นกกินเออพอดีแล้วป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆให้กินบ่บกจกบ่ลง เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ไปไกลนกสิบินหนีเนาะค่ะเนาะสิให้เบิ่งนกพิราบงามๆมึงตัวโตนั่นคือสิแม่นตัวผู้เนาะค่ะเนาะ อันนี้สิแม่นตัวเมียเธอทรงสิเฒ่าแล้วล่ะตัวนี้ มันมีสองตัว มันมันบังอันเสานี่ มันบังเสาตอม่อเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั่วโลกผู้ใดคิดฮอดอั่นบ้านเฮามาเบิ่งอั่นคลิปป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ อยู่เมืองนอกเมืองนา ป้าเดือนสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ